สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ ดู ยายทำตัวนี้เสร็จเมื่อกี้ว่าจะมาตกแต่งกิ่งพวกนี้ ผลสุดท้ายแล้วก็ไปเก็บสตรอเบอรี่ ไปนั่งไลฟ์สดแป๊บนึงเพื่อนๆ ว่าจะมาทำผลสุดท้ายนู่นเดี๋ยวจะให้ดู นู่น ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่า อากาศแล้งมากเลย เดี๋ยวไปรีบเก็บสตรอเบอรี่ก่อน เพราะว่ากลัวมันเน่านะ ถ้าฝนตกมา มันเน่า ตัวทากกินอีกต่างหาก ดู มันสุกเพียบอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย นี่เน่า เห็นไหม บางอันก็เน่า บางอันก็โดนตัวทากกิน ก็เอาแค่พอ เก็บแค่พอที่ว่าแบ่งกันกินเนาะ <laughs> แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน อันนี้ยายเก็บจะไปทำแยม ไม่ได้ทำแยมก็แช่ไว้ ถ้าเราไม่ว่างได้ทำเนาะ แช่แข็งไว้ ค่อยเอามากินทีหลัง ต้นที่มันเยอะๆมันก็ไม่ค่อยใหญ่เนาะ ดูสิเพื่อนๆ ยายไม่รู้จะพาเก็บยังไง มือหนึ่งก็แหวกหา มือหนึ่งก็แหวกหาเนาะ มือหนึ่งก็แหวกหา ตะกร้าก็สองใบ เพราะว่า <laughs> หาตะกร้าก็ นี่ ลูกใหญ่ๆสวยๆ ก็เอาไว้กิน นี่ สุดๆเลยนี่ พันธุ์นี้หวานที่สุด อร่อยที่สุดพันธุ์เนี้ย ไม่มีขายตามร้าน มันเน่าไว นี่ ตะกร้าก็สองใบ <laughs> ยายขี้เกียจถือตะกร้าสองใบ ยายหาเดินเก็บลูกใหญ่ๆก่อน หาเก็บลูกใหญ่ๆก่อน คือหาเก็บอันที่กินก่อนนะ แล้วก็อันที่ไอ้นั่นค่อยมาเก็บทีหลัง เพราะว่ามันต้องใช้ตะกร้าสองใบ มือถือกล้อง ใครจะเอามือมาถ่ายให้ยายล่ะ ใครจะเอามาถ่ายให้ยายล่ะ เนี่ยพันธุ์เนี่ยหวาน นี่แขนงเพียบเลยนี่ นี่อันนี้ก็หวาน ก็คือปีที่แล้วยายขยายมาไงเนี่ย พันธุ์พวกนี้ก็ยายเลือกมาแล้วไง เนาะเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ปลูกปีที่แล้ว ว้า <laughs> ดูอันนี้เพื่อนๆ เอายายนึกว่าสองลูก เห็นมันอยู่ข้างกันนึกว่าสตรอเบอรี่สองลูก ไอ้ลูกเดียวนึกว่าลูกเดียว <laughs> ลูกนี้เพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ยายเอาแค่นี้เอาไว้กิน ทีนี้ก็จะปลูกเก็บอันเล็ก อันใหญ่เก็บผสมกันไปหมดเลยเนาะ เก็บเสร็จก็ต้องไปล้างอีกเพื่อนๆ โอ้ ช่วงนี้ช่วง <laughs> ถนอมผลไม้ ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วเก็บเลย เก็บแล้วก็ต้องไปล้างไปทำความสะอาดไปถนอมอาหารไว้ หอมมากเลย หอมสตรอเบอรี่นี่ หอมแต่สตรอเบอรี่นี่อยู่ในนี้ อยู่ในสวน จะนั่งก็ไม่ได้เพื่อนๆเอ้ย มันแคบ มันแคบ โอ้ยมืดมาแล้วเพื่อนๆนู่นไป สองตะกร้า จะเก็บหมดไหมเนี่ยเพื่อนๆ ขอเก็บก่อนเด้อ หน่อไม้ฝรั่งก็ต้องไป <laughs> ตัดอีกได้นี่ โอ้ ฝนก็มาแล้ว มาแล้วลงเม็ดมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อ โอ้ยไปไล่ไก่เคาะๆกับยายหน่อย ใครอยู่แถวนี้ เก็บไม่หมดวันนี้ พรุ่งนี้มา ก็ถ้ากินหมด แบ่งกันกินมั่ง เขาเลือกกินอันใหญ่ๆอีกนะ อันเล็กๆเขาไม่กินนะ รวมๆแล้วก็ได้สองตะกร้าแล้วนี่ สองตะกร้ากว่าเก็บก่อนหน้านี้ไปกินด้วย วันนี้เก็บครั้งที่สี่ เดินเหยียบมั่งอะไรมั่ง <laughs> เดินเหยียบมั่งอะไรมั่งตัวทากกินมั่ง แบ่งๆกัน โอ้ ลมแรงแท้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อน นี่เพื่อนๆ <laughs> 3ตะกร้า รวมเมื่อกี้ที่เก็บไปกินก็น่าจะ3ตะกร้าพูนๆเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เกือบพูนแล้วนี่ เก็บครั้งที่4นะคะ ไปเดี๋ยวยายจะไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ยเดี๋ยวไปเอาโบนุ่นเจนเข้าบ้านก่อน สงสัยไม่ตกอีกแล้วในมาแต่ลมคิดว่านะ ตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน อากาศมันร้อนเพื่อนๆ นี่มันจะไอ้นั่นแหละ อากาศมันร้อน ถ้าอากาศร้อนๆมันก็ ยาวเร็วเนาะ นี่อันนี้กัดพรุ่งนี้ก็ ต้องรีบมาตัด อันนี้ก็เอาไว้ก็กระเทิน นี่อันนี้พรุ่งนี้ต้องรีบมา เห็นไหม อันนี้นี่เมื่อวานไม่ตัดนี่ ใบมันจะออกใบแล้วนี่ ดูนู่นนู่นนะนู่นโอ้โห อันนี้หน่อไม้ฝรั่งขึ้นเยอะเลย อากาศมันร้อน มันต่างกันเร็วๆเลยเห็นไหม นี่ อันนี้จะเอาไว้พรุ่งนี้ก็ถ้าไม่ทันก็จะยาว ตัดไปเลย ดูดินี่ วันนี้อากาศร้อน ได้เยอะอยู่ โอ้ย ดูดิเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองเนาะ ลมมาอย่างนี้ยายกลัวมันล้มมากเลยนี่ ดู ตรงนี้ก็จะล้มเลย อยู่ในสวนไม่อยากออกเลยเพื่อนๆ ถ้าได้เข้าสวนอ่ะ <laughs> นี่ ได้เยอะเลย หน่อไม้ฝรั่ง นี่วันนี้ก็ได้เพียบเลยนี่ ออกมาอากาศร้อนๆ ออกมาเยอะเลย วันนั้นอากาศหนาวชะงักไป เอานี่ ไม่เห็นตัดแล้วลืม นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอด <laughs> ใครจะมาช่วยเอาเข้าบ้านล่ะทีนี้ จะทำงานในสวนอีกก็ดูลม จริงๆก็ไม่อยากเข้าเลยเนี่ย จะมาตัดตกแต่งนี่ ดึงใบข้างล่างของพวกนี้ออกหน่อยเนี่ย เอาออกหน่อย เอาใบเขาออกหน่อย ให้มันโล่งๆ เนาะ แต่ว่า ลมอย่างนี้ ไม่อยากทำ ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่าเพื่อนฝน ไป ยายขอเข้าบ้านก่อน โอ้ยเนาะสะออนนะเพื่อนๆเนี่ยดูดิ โอ้ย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 ดูดู <laughs> ยาย บรอกโคลีนะคะ มีคนนึกว่าคะน้า ไม่ใช่คะน้าเด้อคะน้ายายไม่ได้ปลูกหรอก ยายปลูกอะไรที่มันง่ายๆ คะน้าไม่มี ถ้ามีเมล็ดก็ปลูก ถ้าไม่มีก็ไม่ปลูกเนาะ คงไม่ตกอีกหรอกวันนี้ เนาะ โอ้ย ดอกมะลิบานแล้วเนาะ เพิ่งเห็น โอ้ย ดูดิ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ ถ้าไม่ตกจะมาใส่ผูกให้มันดีๆเนี่ย แตงกวา เฮ้ย นะคะ แฟนยายเป็นคนล้าง ยังเหลืออีกตะกร้าหนึ่ง เดี๋ยวขอพักกินข้าวก่อน ผลสุดท้ายฝนไม่ตก มาดูก่อน เผลอๆกินข้าวเสร็จยายออกเข้าสวนอีก ยายชอบทำสวนตอนเย็น ก่อนเที่ยง ตอนเช้าก่อนเที่ยง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันเข้าไปแป๊บเดียวก็ได้เวลามาทำกับข้าวแล้ว ตื่นสาย9 โมง กว่าจะเสร็จทำอะไรเสร็จก็9 โมงเนาะ เข้าสวนแป๊บเดียวก็มาทำกับข้าวเที่ยง เลยไม่ค่อยได้ชอบเข้าตอนเช้า แต่ตอนเย็นเนี่ย กินไหม ทอดโครงไก่เหมือนเดิม มันฝรั่งผัดยายอยากจะกินน้ำพริกที่เหลือ นี่แฟนยายก็สลัดที่เหลือ นี่ มาเดี๋ยวยายกินข้าวก่อน ดูก่อน แล้วจะได้ออก <laughs> ไปใส่ค้างให้แตงกวา